สมมุติจะมีใครมาด่า ว่ามีใครมาด่าเรา มีใครมานินทาเรา แทนที่เราจะเกิดความรู้สึกเสียใจแล้วกลับสงสารคนพวกนี้ บอกมาด่าอะไรกับซากศพ มาด่าอะไรกับของที่มันเน่าเปื่อย มาโกรธอะไรกับซากศพและของที่เน่าเปื่อยมันไม่มีอะไรที่จะน่าโกรธไม่มีอะไรที่จะน่าด่า น่านินทา ทั้งไม่มีอะไรที่มันจะน่ายินดีด้วย เต็มไปด้วยซากศพทั้งนั้น เนี่ยรูปทั้งหลายที่เรามีอยู่กันทุกๆคนเนี่ย ความจริงมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ความจริงอันนี้เราจะต้องพิจารณาอยู่เสมอๆความยึดถือในตัวตนเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลง และเราจะไม่เกิดความประมาท ไม่เกิดความยึดถือในสิ่งภายนอกที่มันเข้ามาสัมผัสกับตน ไม่ว่าอะไรที่จะมาเกี่ยวเนื่องกับตนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้น เพราะว่ากายหรือคำว่ารูปเนี่ย พระพุทธองค์ให้คำนิยามว่าหมายถึง กองแห่งความปฏิกูล กองแห่งความน่าเกลียด เนี่ยท่านได้คำนิยามไว้ ฉะนั้นในปัจจัยสี่ ในปัจเจเวคขณะวิธี ที่พระสงฆ์จะบริโภคปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เนี่ยที่มีอยู่ภายนอกที่เราจะต้องอาศัยเนี่ยก็มี อาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ทั้งสี่อย่างเนี่ย ไม่ว่าเราจะสัมผัสหรือจะบริโภคอย่างใดอย่างหนึ่งท่านให้พิจารณาเสียก่อน ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่าเนี่ยถ้ามันอยู่นอกกายเรา ก็ดูสวยสดงดงามดี น่าดูน่าชม กลิ่นอะไรก็หอมอบอวน แต่เมื่อมาสู่ภายในร่างกายแล้ว ความสวยงามความน่าดูน่าชมนั้น ก็หายไปหมด กลิ่นที่หอมหวนก็กลายเป็นกลิ่นที่เหม็น เป็นที่น่ารังเกียจ ไม่ว่าอะไรทุกชนิดที่จะมาสัมผัสกับกายมันจะทำให้สกปรกตามกายไปด้วย อาหารที่อยู่ภายนอกอยู่ในจานเนี่ย เราดีอกดีใจแหมกลิ่นมันหอมนะไอ้นั่นก็น่ารับประทานไอ้นี่ก็น่ารับประทานเห็นอะไรมันก็น่ารับประทานไปหมด แต่พอรับประทานลงไปแล้ว ไอ้ของที่น่ารับประทานกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่ารับประทาน ของที่หอมกลิ่นที่หอมอบอวนก็หายไป เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าก่อนจะบริโภคเนี่ยให้พิจารณาอย่างนี้เสียก่อน และที่เราต้องบริโภคเนี่ยเพื่ออะไรก็เพื่อให้อัตภาพร่างกายเนี่ยมันเป็นไปได้ อยู่ได้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ทำเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อเพื่อความบำรุงบำเรอไม่ใช่เพื่อความอร่อยอร่อยหรือความผาสุกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เพื่อให้มันเป็นไปได้ เป็นไปได้ดังกล่าวเนี่ยคือเพื่อที่จะให้อัตภาพร่างกายเนี่ย ให้เราได้ใช้งานมันได้ เท่านั้นเอง เสื้อผ้าอาภรณ์ก็เหมือนกัน ถ้าเราเก็บเอาไว้ในตู้มันจะสวยสดงดงาม สวยทนด้วย สะอาดด้วย ถ้าเราเอาไว้ในตู้เฉยๆแต่ถ้าเราเอามาสวมใส่เท่านั้นแหละ มันก็จะเกิดเศร้าหมองเกิดปฏิกูล ไม่มีความสะอาดทันทีเพราะอะไรเพราะกายเราไม่สะอาด งั้นของที่มาห่อหุ้มกายเนี่ยมันก็พลอยไม่สะอาดไปด้วย เราก็ต้องหมั่นซักหมั่นทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา เครื่องนุ่งห่มก็กลายเป็นของไม่สะอาดไปแล้ว ที่นอน แม้แต่จะบริโภคที่นอนหรือเสนาสนะเนี่ยท่านก็สอนให้พิจารณา พอตัวเราไปสัมผัสในที่นอนใดที่นอนที่นอนนั้นก็สกปรกไปด้วย กลายเป็นความปฏิกูลเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนั้นมาสัมผัสกับกายเรา ยารักษาโรคก็เหมือนกัน ท่านได้สอนพิจารณาหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาตามหลักเกณฑ์อันนี้แล้ว เราจะเห็นได้ว่าเพราะกายนี้ไม่สะอาดนั่นเอง พระพุทธองค์จึงสอนให้พิจารณาเสียก่อนโดยความเป็นของปฏิกูล ฉะนั้นเพียงแค่เราพิจารณาดูว่ารูปเนี่ย มันคืออะไรแล้ว เราก็จะเห็นความปฏิกูลของรูป เมื่อเห็นความปฏิกูลของรูปเช่นนี้ความยินดีในสิ่งต่างๆนั้นก็ไม่เกิดขึ้น ความยึดถือในตัวตนเนี่ยก็ลดน้อยลง อัสมิมานะต่างๆก็ลดน้อยลง เราจะรู้จักวางใจ รู้จักปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่างได้ ไม่เกิดความยึดถือจนเกินจนเกิดทุกข์ขึ้น ขอให้เราได้พิจารณาความจริงส่วนนี้ จะเกิดความเบาใจ จะเกิดกุศลอย่างมาก สิ่งทั้งหลายที่ ฉาบทาอยู่ ที่เคลือบคลุมอยู่ มันเป็นแต่เพียง สิ่งภายนอกที่หลอกหลอนชั่วครู่ชั่วยาม เหมือนท่านจึงบอกว่า ถ้ากายของมนุษย์เนี่ย เราเปลี่ยนจากข้างนอกไปไว้ข้างในเอาข้างในมาไว้ข้างนอก เราจะไล่แมลงวันไม่ไหว ทั้งยังจะคอยหลบเหยี่ยวหลบกาไม่ไหวด้วย เหยี่ยวกามันจะบินโฉบไปโฉบมาแมลงวันก็จะตอม เราก็จะต้องคอยโบกคอยไล่อยู่ นี่เป็นเรื่องของรูป เวทนาก็ได้อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจแล้ว ว่าคืออะไรและควรแก่การยึดถืออย่างไร เนี่ยสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นส่วนแห่งนามขันธ์หรือนามกายนั้น ถ้าพิจารณาโดยละเอียดแล้วเราจะเห็นว่า ไม่มีสิ่งใดที่ เราจะเข้าไปยึดถือแล้วไม่เกิดความทุกข์ขึ้นมา นอกจากเกิดความทุกข์แล้วมันก็ เกิดความผิดหวังต่างๆอย่างที่ ท่านทั้งหลายได้ ผิดหวังกันมาแล้ว ไม่ว่าท่านจะยึดถือในขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ใดขันธ์หนึ่งเนี่ยผิดหวังทั้งนั้น ยึดมั่นในรูปก็ผิดหวังยึดมั่นในเวทนาก็ผิดหวังในสังขารก็จะต้องผิดหวัง ใน สัญญาในสังขารในวิญญาณ ก็จะต้องผิดหวังทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ให้เกิดความยึดถือมาก เนี่ยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอารมณ์ของอุปาทานก็เพราะว่าเราไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริง ถ้ารู้เห็นตามความเป็นจริงก็ถอนอุปาทานได้ ถอนความยึดถือได้ นี่เป็นอารมณ์ของปัญญา วิธีที่จะพิจารณาขันธ์ห้านั้นท่านให้พิจารณาขันธ์ห้าประเภทนี้ ขันธ์ห้าที่เป็นอุปาทานเนี่ย ส่วนขันธ์ห้าที่ไม่เป็นอุปาทานนั้นได้แก่ ขันธ์ห้าของพระอรหันต์ ของพระอริยบุคคล ขันธ์ห้าของท่านเหล่านี้ไม่มีอุปาทานแล้ว แม้ว่ารูปนั้นจะมีอยู่ก็ไม่ยึดถือ เวทนาก็ไม่ยึดถือสัญญาก็ไม่ยึดถือสังขารก็ไม่ยึดถือวิญญาณก็ไม่ยึดถือ ท่านก็หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ขันธ์ห้าชนิดนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาไม่ได้ ขันธ์ที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาต้องเป็นขันธ์ที่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน การศึกษาให้เกิดความเข้าใจก็ต้องศึกษาจากขันธ์ห้าเหล่านี้ของตัวเรา จึงจะเกิดความเข้าใจขึ้นมา ฉะนั้นในขันธนิเทศเนี่ย ที่ว่าขันธ์ห้ามีสองประเภทนั้น ท่านทั้งหลายที่จะอบรมปัญญานั้นเราจะต้องอบรมประเภทขันธ์ห้าที่เป็นอุปาทาน เท่านั้น ที่จะสร้างปัญญาให้เกิดได้ ขันธ์ของพระอรหันต์นั้นเป็นขันธ์ขันธ์ที่ปราศจากความยึดถือแล้ว เราจะเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนานั้นไม่ได้ นี่เป็นเรื่องของ สภาวธรรมที่ เราจะต้องศึกษาในขันธนิเทศนี้ สำหรับการกำหนดพิจารณาขันธ์ห้านั้นก็ให้กำหนดทางอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะทั้งหก จะเกิดก็เกิดจากอายตนะทั้งหกนี้ ตาเราเห็นรูปครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิด หูเราได้ยินเสียงครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิด จมูกได้กลิ่นครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิด ลิ้นได้สัมผัสกับรสครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิด กายได้สัมผัสถูกต้อง ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งครั้งหนึ่งก็ขันธ์ห้าก็เกิดขึ้นใจนึกคิดในเรื่องของธรรมารมณ์ครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิด เราต้องกำหนดที่อายตนะเหล่านี้จึงจะถูกต้องขันธ์ห้า และก็จะเห็นความเกิดความดับของขันธ์ห้านี้ได้ชัดเจนขึ้นมา นี่เป็นเรื่องขันธนิเทศที่ นำมาอธิบายเพิ่มเติมในวันนี้ ต่อไปก็ถึงอายตนะนิเทศ เพราะว่านอกจากขันธ์แล้วก็มาถึงอายตนะ ท่านเรียงลำดับมาถึงอายตนะ ในอายตนะนี้ มีอยู่สิบสอง สิบสองเนี่ยจำง่ายๆเพราะมันอยู่ในตัวเราทั้งนั้นน่ะ หนึ่งตาสองหูสามจมูกสี่ลิ้นห้ากายหกใจ ในบาลีใช้คำว่าจักขุโสตคานะชิวหากายะมโน มีอยู่ในตัวเราทั้งนั้นน่ะแต่ว่าเรารู้จักในฐานะเป็นตาก็ให้รู้ว่านี่ตา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ ที่เนื่องกับตัวเราอีกหก คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ที่มาเนื่องกันกับภายในเนี่ย เพราะว่าเรามีตาก็ต้องเห็นรูปต้องดูไอ้โน่นดูไอ้นี่คำว่ารูปนี่หมายถึงแสงหมายถึงสีต่างๆน่ะเป็นรูป เสียง ที่มากระทบ กลิ่นที่มากระทบจมูก รสที่มาสัมผัสกับลิ้น แล้วก็ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งที่มากระทบกับกาย ความนึกคิดธรรมารมณ์ที่มากระทบกับใจ รวมทั้งหมดเป็นหกข้างนอกหกข้างในหกก็รวมกันเป็นสิบสองเรียกว่าอายตนะสิบสอง เนี่ยจำง่ายๆทำไมจึงเรียกตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นอายตนะ ทำไมจึงเป็นอายตนะ ที่เป็นอายตนะเนี่ย เพราะเป็นที่สืบต่อ คือเป็นที่ต่อแห่งขันธ์ ที่ว่าเป็นที่สืบต่อแห่งขันธ์นั้น หมายถึงว่า ขันธ์ห้ามันจะสืบต่อกันก็สืบต่อกันที่อายตนะนี้ ท่านจะบอกว่าเป็นที่สืบต่อ รูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสจักขุโสตฆานะชิวหากายมโน รวมกันสิบสองทั้งหมดเนี่ย เป็นที่สืบต่อแห่งขันธ์ทั้งหลาย คือแห่งนามรูปที่มันจะเกิดก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้ นี่เป็นนัยยะที่หนึ่ง นัยยะที่สองคือเป็นที่นำไปซึ่งอารมณ์ที่จะมากระทบ เป็นที่นำไปซึ่งอารมณ์ที่จะมากระทบ อารมณ์ดังกล่าวนี้หมายถึงอารมณ์หก คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ เมื่อมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็ต้องกระทบกับอารมณ์ทั้งหกนี้อยู่ตลอดเวลา ท่านจึงเรียกว่าเป็นอายตนะ โดยความหมายก็คือ ที่ว่าเป็นที่สืบต่อแห่งขันธ์ เหล่านั้น หมายถึงว่า เพราะอายตนะทั้งสิบสองนี้ สังสารทุกข์ทั้งปวงนั้น จึงมีการสืบต่อกันอย่างยืดยาว จนกระทั่งกำหนดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ตราบใดที่ยังไม่มีการ เวียนกลับแล้ว สังสารทุกข์เหล่านี้ก็จะสืบต่อกันไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุด มันทำให้วัฏสงสารยาวนาน เป็นที่สืบต่อแห่งวัฏสงสาร เราจะเกิดอีกกี่ร้อยชาติพันชาติเนี่ย มันก็เนื่องไปจากอายตนะเหล่านี้ เป็นเหตุให้เกิดความสืบต่อทำให้วัฏฏะเนี่ยยืดยาวต่อไป มันไม่มีสิ้นสุด เราจะดับ อายตนะเหล่านี้ได้เพียงชั่วขณะหนึ่งก็เฉพาะบางภพเท่านั้น เช่นอย่างใน รูปภพ อรูปภพ ก็ดับได้เฉพาะบางอายตนะอย่างในรูปภพเนี่ยอย่างรูปพรหมนี้ คานายตนะไม่มีคานะไม่มี ชิวหาไม่มีกายะไม่มี มีจักขุโสตะกับมโน คานะชิวหากายไม่มี ดับได้ที่ไม่มีเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า คานะชิวหากายนี้ เป็นที่ตั้งแห่งเบญจกามคุณเพียงอย่างเดียว ส่วนตากับหูนั้น แม้จะเป็นที่ตั้งแห่งเบญจกามคุณหรืออกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามมันก็ยังเป็นที่เกิดของกุศลได้บ้าง เช่นอย่างตาเราเนี่ย ความดีความชั่ว หรือกุศลอกุศลมันเกิดได้ที่ตาทั้งนั้น แต่ถ้าเรารู้จักควบคุมแล้วตาก็เป็นที่เกิดของกุศลได้มากกว่า เช่นอย่างเราใช้ตาไปดูสิ่งที่เป็นมงคล เช่นอย่างเราได้เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราได้เห็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยมันก็เป็นทัศนานุตริยะ เรามีหูแต่เราใช้หูของเราฟังแต่สิ่งที่ดีที่เป็นบุญเป็นกุศล เราก็เกิดบุญเกิดกุศลเป็นสวนานุตริยะเช่นอย่างเราฟังธรรมเป็นต้น เนี่ยตากับหูนั้นยังเป็นที่ตั้งของกุศลได้บ้าง ส่วนจมูกลิ้นกับกายนี่ ไม่มีทางเลยมีแต่อกุศลทั้งนั้น จมูกลิ้นกายสามอย่างเนี่ย เป็นที่ตั้งของอกุศล เพราะฉะนั้นพระพรหมจึงไม่มีจมูก ไม่มีลิ้นไม่มีกายหมายถึงความรู้สึกรู้สึกทางจมูกนั้นไม่มีความรู้สึกในรส ด้วยลิ้นนั้นไม่มี ความรู้สึกทางกายไม่มี เนี่ยพรหมท่านตัด กามฉันทะได้เพราะฉะนั้น จมูกลิ้นกายจึงไม่เกิดเพราะว่าจมูกลิ้นกายเป็นที่ตั้งแห่งกามฉันทะ ความพอใจในกามเกิดขึ้นที่สามแห่งนี้ที่จมูกที่ลิ้นและก็ที่กาย งั้นพรหมเนี่ยท่านตัด ตัดนิวรณ์ข้อที่หนึ่งได้พรหมจึงไม่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าไปถึงอรูปพรหมด้วยรูปขันธ์ไม่มีแล้วมีแต่นามขันธ์เพียงอย่างเดียว เนี่ยบางภูมิเท่านั้นที่เราป้องกันไม่ให้เกิดได้ แต่ถึงกระนั้น อายตนะทั้งหกเนี่ยอายตนะใดอายตนะหนึ่งก็ตาม มันจะสืบต่อกันไปจนกระทั่งถึงพรหมโลก ท่านจึงบอกว่านี่แหละ เป็นเหตุทำให้สังสารทุกข์เนี่ยเกิดติดต่อกันไปยืดยาว ไม่สิ้นสุด ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงมันก็ยืดยาวต่อไปเพราะเรามีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ท่านทั้งหลายจะศึกษาจากสภาวธรรมตามความเป็นจริงได้ทุกๆขณะ ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสืบต่อทุกข์ได้อย่างไร มันเป็นทุกข์ได้ยังไง โดยศึกษาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ และถ้าท่านทั้งหลายศึกษาได้เข้าใจแล้วเราจะเห็นทั้งบุญและบาป ผลของบุญผลของบาปก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้ คืออกุศลวิบากกุศลวิบากเนี่ยก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้ชัดเจน เราจะดูว่าเราเนี่ยกำลังเสวยกรรมดีหรือกรรมชั่วก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้าคราวใด อกุศลวิบากที่เป็นจักขุวิญญาณเกิดขึ้นคราวนั้นแหละเราต้องเสวยผลแห่งบาปแล้ว ทำให้เราเห็นสิ่งที่ไม่ดี ทำให้เราได้ยินเสียงที่ไม่ดี ได้กลิ่นที่ไม่ดี ได้ลิ้มรสที่ไม่ดีได้สัมผัส ที่ไม่ดี เราจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นมา ได้รับอารมณ์ทางใจที่ไม่ดี ที่เป็นสัมปติฉันนะจิต มันมันเกิดขึ้นที่ตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นกุศลก็จะเห็นแต่สิ่งที่ดีๆไม่ว่าจะไปทางไหนก็ตามจะเห็นแต่สิ่งที่ดีงามทั้งนั้น สิ่งที่ไม่ดีงามเนี่ยเราจะไม่เห็น อย่างเราจะเห็นผู้ที่มีบุญทั้งหลายเนี่ยท่านจะไปไหนท่านจะเห็นแต่สิ่งที่ดีเห็นแต่ความสะอาด ไม่เห็นสิ่งที่สกปรก เพราะว่าอำนาจของกุศลกรรมมีมากก็ส่งผลวิบากอันเนี้ยให้เป็นผู้ได้เสวย และก็เสวยทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่เอง แต่ถ้าเราทำกรรมมาไม่ดีแล้วเราก็จะพบสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ไม่ดีเราจะเห็นบุญเห็นบาปตรงนี้ได้ชัดเจนขึ้นมา เนี่ยเพราะฉะนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นอายตนะ ทีนี้ถ้าเรา มาพิจารณาอายตนะสิบสองเนี่ย จะเกิดปัญญาได้อย่างไร สำหรับจะเกิดปัญญาได้อย่างไรเนี่ยมันเกิดได้มาก ถ้าเราเรียนกันจริงๆแล้วที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเราจะได้รับความรู้หลายอย่าง ว่าแม้ตาหูจมูกลิ้นกายที่เราได้ศึกษากันมา แต่ก่อนเนี่ยให้เพียงรู้จักเท่านั้นเองแต่ไม่รู้หน้าที่ของมันว่ามันทำหน้าที่อย่างไร เราเรียนหนังสือมาครูก็สอนเป็นแค่นี้รู้ว่าอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรแต่หน้าที่ของสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ตลอดจนกลไกของมันเนี่ยเราไม่รู้ เราเรียนก็ อันนี้เรียกว่าตาอันนี้เรียกว่าหูอันนี้เรียกว่าจมูก อันนี้เรียกว่าลิ้นเรียกว่าปาก ครูก็จะสอนอย่างเงี้ย พอสอนตานักเรียนก็ต้องเอามือไปชี้ที่ตาปิดตา จะเห็นครูที่สอนนักเรียน